สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับ ติดตั้งนะครับจอ Android นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Qled นะครับผม จอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ติดตั้งในรถ Hyundai H หนึ่ง นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับ กล้องถอยหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ กล้องถอยหลังใช้งานได้ปกติชัดแจ๋วนะครับผม อ่า คันนี้ก็มีเพิ่มนะครับลำโพง หนึ่ง tweeter สอง เสียงกลางนะครับผมเหมือนกันนะครับ Boswick ทั้งชุดนะครับผม แล้วก็ของประตูหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ของในรถ Hyundai H หนึ่ง นะครับผมอ่าเดี๋ยวทีนี้มาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับผม สักครู่นะครับ เนี่ยครับอันนี้เปิด YouTube นะครับผม พวงมาลัย multifunction ก็ใช้ได้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า ใส่ซิมนะครับเนี่ยครับรุ่นนี้เป็นใส่ซิมนะได้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องเปิดวัไอ hotspot นะครับผมไม่ต้องแชร์ hotspot นะครับผม Apple CarPlay ครบนะครับผม ก็จะเพิ่มเป็น bass box ของ Aczon อีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ใต้นี้นะครับผม เนี่ยครับ อีกลูกหนึ่งนะครับเสียงก็จะตึ๊บๆนึกมาหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ จอรับประกันหนึ่งปีนะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับขอบคุณครับ